โรงเรียน ต่อไปเป็นการประกาศผลการสวดมนต์หมู่ทำนองสรภัญญะ ระดับมัธยมศึกษาประเภททีมชายล้วน รางวัลชนะเลิศเข้ารอบระดับประเทศ ได้แก่ โรงเรียน เมตตาวิทยาจังหวัดเพชรบูรณ์ ขอแสดงความยินดีกับเมตตาวิทยา
ขยับมาทางนี้แม่ขยับมาทางนี้
เหลือ3โรงเรียนนครสวรรค์กับเพชรบูรณ์ ขอเสียงนครสวรรค์ลูก ขอเสียงเพชรบูรณ์ เอาเป็นว่าเสียงจังหวัดไหนดังเข้ารอบเลยดีไหม โอ้เสมอกันอีกต่อไปรางวัล รองชนะเลิศอันดับหนึ่งเข้ารอบระดับประเทศได้แก่ โรงเรียนนครสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์ เอาเหลือสองเรียนลูกจับมือกันไว้เราจะ แสดงความยินดีมุทิตาจิตให้แก่กันและกัน รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองเข้ารอบระดับประเทศ ได้แก่ โรงเรียน สตรีนครสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์ ขอเสียงปรบมือให้กับโรงเรียนเพชรนครวิทยาจังหวัดเพชรบูรณ์ตบมือดังๆเก่งมาก รอสักครู่รอสักครู่ ยาอมยาดมยาหมอง แพทย์หมอพยาบาลพร้อม ตอนนี้ยังไม่มี